เอาละแม่มาถึงช่วงคนกระจายข่าวนี่ผม เอฟ ซี เขาเลยนะฮะ
ครับ
แม่ช้าช้าชัดชัดกับคุณสนชัยจารุสันติสุขครับช่วงคนกระจายข่าววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากครับติดตามได้ในคนกระจายข่าว
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักๆก็จะใช้ได้เจ็ดรายการ รายการที่หนึ่งเป็นวงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้กับร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อยและสามร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้ รายการที่สองเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถใต้ดิน รถบขส คนละ ห้าร้อยบาท รายการที่สามเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน รายการที่สี่เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้าบาท หลักเกณฑ์หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ ในเดือนธันวาคมหกสี่ ถ้าท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้าบาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่ท่านจ่ายจริง อย่างสมมติในเดือนธันวาคม ท่านใช้ไฟไป สามร้อยบาท ทางภาครัฐก็จะโอนเงิน สามร้อยบาท โอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่ สิบแปด มกราคมปี หกห้า ท่านก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติในเดือนธันวาคมท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนของเดือนนี้ ก็คือต้องบริหารจัดการการใช้ไฟทุกเดือนไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าในบัตรทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนถัดไป รายการที่ห้าเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท หลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟฟ้า หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ เมื่อสิ้นเดือนธันวาคมก็จะไปดูข้อมูลว่าบ้านของท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาทหรือเปล่า ถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์ภาครัฐก็จะโอนเงิน หนึ่งร้อย บาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่ สิบแปด มกราคมปี หกห้า ท่านก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเดือนธันวาคมบ้านของท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท ท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนของเดือนธันวาคม ทั้งค่าไฟและค่าน้ำนะครับบ้านไหนใช้สิทธิ์นี้อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่อง บ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์นี้ก็ต้องไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ก่อน ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้าและสำนักงานประปาในพื้นที่ของท่าน หรือว่าจะลงทะเบียนทางระบบออนไลน์ก็ได้นะครับถ้าในส่วนของไฟฟ้านะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถ้าอยู่ในส่วนของกิจการไฟฟ้ากองทัพเรือก็ไปติดต่อที่กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือ และในส่วนของน้ำประปาถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์ของการประปานครหลวง ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค รายการที่หกเป็นเงินช่วยเหลือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับคนละสองร้อยบาท โอนเข้าบัตรวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกห้า สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่เจ็ดเป็นวงเงินช่วยเหลือจากทางบริษัทปตท.สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นพ่อค้าแม่ขายกลุ่มร้านอาหารหาบเร่แผงลอยต่างๆ สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปเป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซ พี ที กับร้านค้าที่ร่วมโครงการทั่วประเทศก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทในเดือนมกราคมปีหกห้า ก็จะมีป้ายอยู่นะครับก็ไปใช้สิทธิ์กันได้ นี่เป็นเจ็ดรายการหลักๆในเดือนมกราคมปีหกห้า บัตรยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ยังไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใด ในส่วนของข่าวลือว่ามีการเติมเงินพิเศษให้คนละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าให้คนละ สามพัน บาทนั้นไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปลอมณตอนนี้ยังไม่มีการออกมาตรการในการให้เงินพิเศษหรือว่าเติมเงินพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมแต่อย่างใด ก็ยังคงใช้ในสิทธิประจำเดือนได้อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมแต่เงินพิเศษช่วงนี้ไม่มี ในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรรอบใหม่นั้นก็คงต้องรอ สถานการณ์ที่เหมาะสมต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีการนำเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรี อาจจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องของโควิดโอไมครอนที่ต้องดูทิศทางให้มันคลี่คลายและก็ไว้วางใจไปมากกว่านี้ถึงจะมีความชัดเจนออกมาก็เป็นได้ นี่เป็นข่าวล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมกราคมปีหกห้าครับ